หญิงสาวครับเดี๋ยวผมทั้งสองคนขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับเพราะตอนนี้มันเริ่มเย็นแล้วครับ
ก็ PFC ทุกคนนะวันนี้ผมก็
น้องลงไป
จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม
เดินทางปลอดภัยจ้ะ ให้พวกข้าไปส่งไหม
ครับผม ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวพวกผมขอเดินทางกลับก่อน
งั้นพวกข้าก็ต้องกลับเข้าห้องแล้วล่ะข้าอยู่ไปกินได้
อืม
จะมีสัตว์ป่ามาทำร้ายพวกข้ารีบเข้าห้องกันเถอะ
เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมผมค่อยมาเที่ยวหาใหม่นะครับ
จะมาทำกับข้าวให้ทานกันด้วยนะครับ
ครับผมเอาละครับพี่ FC ทุกคน เดี๋ยวผมกับน้องลงเนี่ยจะขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะ
เออพี่ๆนะ วันนี้เนี่ยพวกผมผมกับพี่เชนนะก็ได้มาหาหญิงสาว
เพราะตอนนี้มันเริ่มเย็น
สำเร็จแล้วนะ
เย็นมากแล้วนะพี่ FC ทุกคนนะ
ผมเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นนะพูดอะไรไม่ออกอะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหมู หมูที่เขาใช้นะครับนี่ครับ
ทุกคน ก็รู้สึกดีใจนะ
ตัวใหญ่มากเลย
ก็คุ้มอ่ะที่เดินทางมาเหนื่อยนะ ก็เอางี้เป็นการไม่เสียเวลาผมก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะ
ก็เริ่มมืดแล้วนะเพราะเราต้องเดินทางไปไกลๆ
ก็เราก็ต้องเดินทาง
นะพี่
เจอภูเขาลงนั้นไหมทุกคนนู่นนะครับ เราต้องเดินข้ามกลับไปอีกนะดีนะวันนี้เราถือไฟฉายกันมาด้วย
ถ้าไม่เอาไปทำนี่ดีกว่าจ้ะนี่นะครับผมเตรียมมาเอาลงตู้รองเท้าผ้าใบมาด้วยพร้อมเลยนะครับเพราะเราก็ต้องป้องกันตัวแล้วก็เราต้อง
สวยมากทุกคน
เขาป่า
บรรยากาศตอนเย็นครับ
เนี่ยแต่ว่าก็เริ่มที่ตกดินแล้วนะครับนี่ทุกคน
ก็เอาอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ ใครเข้ามาแล้วก็ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพวกผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะ ให้ด้วยทำคลิปต่อๆไปนะพี่ FC ก็จากวันนี้นะ ขอตัวลาพี่ FC ทุกคนไปก่อนนะ ให้ดูบรรยากาศสวยๆสักหน่อยนะ
เอาละครับพี่สิบคนก็ยังไงก็เข้ามาแล้วก็ยินดี
บ๊ายบาย ก็ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องวินเล่นกับพี่นะทุกคน ก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เดินทางมากับพี่นะ จะมาหาแล้วพี่
หญิงสาวสองพี่น้อง
หญิงสาวสองพี่น้องที่เขาที่แล้วเนี่ย พี่เชนเนี่ยได้เดินทางมาหานะ
มากับท่านชาย
มากับท่านชายนะ
เพราะท่านชายอะเป็นคนชี้ทางนำทางผมมานะถ้าไม่ใช่ท่านชายนี่ผมอาจจะไม่เจอหมู่บ้านเขานะพี่ FC นะก็วันเนี้ยเราตั้งใจจะมาหาเขานะ เพราะที่ผมลงคลิปไปเมื่อวานเนี้ยมีพี่ FC ทักมาหลายคนว่าให้ไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งให้เอาซื้อข้าวของที่อยู่ในเมืองไปให้เขากินดูนะว่าเขาจะเคยกินหรือเปล่าก็วันนี้เราตั้งใจทั้งสองคนเนี้ยซื้อของมาให้เขากินเพียบเลยนะพี่ FC นะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเคยกินหรือเปล่านะพี่
ใช่
FC ทุกคน
ใช่ครับ
ก็วันเนี้ยเราแค่เจอหญิงสาวเนี่ยผมพยายามจะให้น้องหลงเนี่ยแนะนำตัวก่อนนะเพราะน้องหลงเนี่ยเป็น
ยังไม่เคยมา
ยังไม่เคยมาเลยนะพี่ FC ทุกคนก็เป็นครั้งแรกของน้องหลงนะที่จะมาที่ตรงนี้ เพราะเราก็ใช้เวลาเดินใช้ระยะเดินทางก็ดูจากนี่นะครับ
ใช่
เราต้องผ่านภูเขาทางนี้นะครับ
ใช่หลายลูกมาก
หลายลูกแล้วเราก็มาถึงจุดนี้ปุ๊บเราก็เลยเปิดกล้อง เปิดกล้องแล้วเราจะเข้าไปในหมู่บ้านเขานะพี่ FC ทุกคนก็เหมือนว่าผมคิดว่านะ ในใจผมนะผมคิดว่าน่าจะเป็นหมู่บ้านลับแลหรือว่าหมู่บ้านลึกลับอะไรสักอย่างนะพี่ FC ทุกคน
ใช่แต่มันหาทางยากมากก่อนที่จะมาถึง
มัน ใช่ พอดีที่ผมก่อนออกจากที่ตรงเนี้ยนะผมก็ได้ทำตำหนิไว้ทำตำหนิไว้เพื่อผมจะกลับมาหา หญิงสาวสองพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าไม่ใช่นะ ผมอาจจะเข้ามาไม่ถูกเลยนะพี่ FC ทุกคน เอางี้นะ ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเราไปแล้วแม่น้อง
ไปครับผม
ไปครับใกล้จะถึงหมู่บ้านหญิงสาวสองพี่น้องแล้วน้องหลง
ใช่
เราเดินทางอีกไม่ไกลเราก็อาจจะถึงเพราะทางเข้าเนี่ยเราต้องเข้าไป
โอ้นะโดน
ดูว่าที่ชาวบ้านเขาทำแล้วนะเพราะตอนเนี้ยเหมือนว่าชาวบ้านเนี่ยก็ได้ปลูกผักขายประทังชีวิตของเขาเนี่ยอย่างว่างๆนะครับ เพราะ
ดูดูอยู่ทุกคน
เขาไม่มีอะไรกินเขาก็
วิวสวยมาก
นี่นะพี่คือนี่นะบ้าน
และเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้มานะ
หมู่บ้านก็เป็นประมาณนี้นะครับ
หืมผมตื่นเต้นมาก
เป็นเป็นครั้งแรกของน้องหลงนะครับก็ชาวบ้านก็อยู่ตรงนี้ผมก็คิดว่าเขาอาจจะปลูก
โอ้ต้น ดูต้นมะม่วง
พอหน้าฝนเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะปลูกข้าวด้วยนะพี่ที่ทุกคนดูเป็นคันเป็นคันเลยนะคือตอนนี้บ้านของหญิงสาวก็อยู่ฝั่งนู้นนะพี่ที่ทุกคนอืมอืมบรรยากาศก็สวยมากเลยนะตอนนี้
ลูกเยอะมากทุกคน ใช่เพราะมัน
ช่วงเวลานี้
ออกกินเย็นแล้วนะดูสวยมากทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะเจอไหมอะแต่ขอให้เจอนะ
ครับพี่คิดว่าเขาน่าจะอยู่บ้านแหละ
ไปครับพี่
พอระยะทางเนี้ยพอตอนนี้ก็ใกล้เข้าเหมือนกับว่าเข้าไปที่หมู่บ้านเขาแล้วนะพี่พี่นะ
เอ๊ะ
นี่นะ
มันได้ยินเหรอ
เหมือนได้ยินเสียงยิงสาวนะก็ตรงนี้นะน้องลงอืม
โอ้ทุกคน
ก็มีต้นมุกต้นหมากต้นมะพร้าวนะพี่พี่
ผมเนี่ยได้ไปดูในคลิปพี่เชนนะคือเขาทั้งสองคนเนี่ยสวยมากนะ
ใช่
ผมเนี่ยก็ตื่นเต้นเลยนะที่จะมาได้เจอกับดาเนี่ยนะ
น้องลงเจอไหมเจอไหมพี่สาว
ใช่ไหม
เจอไหมครับพี่สี่ทุกคนเจอไหม
บนเปลเหรอพี่
ใช่บนเปรอีกคนนึงอยู่ตรงเล้าหมูของเขาไปไปเข้าไปไป
อู้ เขาเป็นคนกะเหรี่ยงหรือว่าคนอะไรพี่
ที่มีร่วมกันแต่เขาก็พูดไทยเหมือนเรานี่แหละนะ
พูดไทยได้เลยเหรอ
ใช่พูดไทยเหมือนกับสมัยก่อน
ตื่นเต้นนะพี่ตื่นเต้นมากผมไปแนะนำตัวแล้วนะพี่
เดี๋ยวก่อนใจเย็นเขาดูเขาทำอะไรกันอยู่มันซุ่มดูกันไปไปที่นะไปนั่งซุ่มดู
อุ๊ยมันเขายังไม่รู้ตัวนะ
นี่นะ
มันลงมาเชื่อไหมพี่พี่โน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 
นี่นะครับ ดูครับ FC ทุกคนคนนี้เขาทำอะไรไม่รู้นะทำอะไรกันอยู่ เขาเจอแล้ว
อ้าวพวกเจ้า
เจอแล้วลุง
อ๋อเจอแล้วพี่
นะครับ
เจอแล้วแล้วอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พวกเจ้ามีอะไรหรือเปล่ามาหาพวกข้าอีกแล้ว
ก็ผมซื้อของมาฝากให้พวกเจ้าสักสองคนครับ เหมือนว่า
ข้าเหมือนจะเคยเห็นแต่ข้าไม่เคยกินแฮะ
นี่ครับไอ้นี่คือ
ผมชื่อน้องหลงนะครับผม
น้องหลงนะคนนี้น้องหลง เป็นน้องที่บ้าน
ข้าชื่อนวลส่วนพี่ข้าชื่อจันนะ
ครับ
นี่ครับ
ขึ้นไปนั่งบนบ้านก่อนสิ
ได้ครับ นี่ครับ
ไป
ขอบใจพวกเจ้ามากนะ
ครับผม
ไปพี่
ครับครับนี่ครับไอพีซีบ้าน
ทุกคนมาดูนะ
บ้านเขาประมาณนี้นะครับ
โอ้
เป็นบ้านไม้นะครับ เป็นบ้านไม้หมดนะพี่ทุกคนนะครับ
ก็เป็นต้นไม้นะ
ลงขึ้นไปบนบ้านเลย
ขึ้นมาสิ ขึ้นมาพักก่อน
เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องนี้ก่อนนะครับพี่ทุกคน
โอเคยัง
โอเคป่ะโอเคป่ะโอเคป่ะ
อืม
อืม
เข้าไปนั่งคุยเขาได้
มา
ได้พี่
อ๋อ
นั่งก่อนสิ
ขออนุญาตนั่งก่อนนะครับพี่ทุกคน
ขออนุญาตนั่งนะครับโอ้ที่เขาใช้เป็นเทียนแล้วพี่บ้าน
ก็ใช้เทียนมั้ง
ใช่ค่ะ
กินกินได้นะครับขนม
กินได้เลยครับ เดี๋ยวผมขอถามพวกพวกนางทั้งสองคน
ว่ารสชาติเป็นไงนะขนมจากบ้านเรานะครับผมที่เราได้ซื้อมาฝากอืม
อร่อยหรือไม่
เป็นไงบ้างครับขนมรสชาติที่ผมซื้อมาให้อร่อยไหมครับ ถูกปากไหม
ก็อร่อยแปลกไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่าที่พวกข้าอยู่พวกข้าไม่ได้กินอะไรแบบนี้หรอก ส่วนมากก็จะกินผักแถวนี้
อืม
ก็ก็ผมตั้งใจจะซื้อขนมมาให้ฝากเนี่ยมีพี่พี FC ที่ผมเข้ามาถ่ายเมื่อวานนะครับ ผมเข้าไปลงในช่องผม มีพี่ FC ทักมาว่าให้ซื้อของไปฝากให้หญิงสาวด้วย เพราะผมไม่รู้ว่าหญิงสาวสองคนเนี่ยชอบกินอะไรบ้างครับถ้าชอบกินนะวันหลังเดี๋ยวผมมาแล้วผมจะซื้อมาฝากเยอะๆเลยนะกินเลยครับ กินตามสบายเลยครับ แล้วพวกเจ้าอยู่นี่พวกเจ้าทำงานอะไรกันหรือ
พวกข้าไม่ได้ทำอะไรหรอก ไม่ได้ทำงานอะไรก็เก็บผักบ้าง
อืม
ทำความสะอาดแถวนี้
อืม แล้วไม่ได้ปลูกข้าวเหรอครับ
พวกข้าไม่ได้ปลูกหรอก
เพราะข้าไม่มีที่ดิน พวกข้าก็เลยไม่ได้ไม่ได้ปลูก
อ๋อ ก็ประมาณนี้พี่
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่พี่
FC ก็ประมาณนี้ก็เหมือนกับว่าเขาหนีสงครามมานานแล้วนะเขาก็มาอยู่ที่ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าที่นี่เขาเหมือนว่ามันยังอยู่ตะเข็บชายแดนอ่ะเขาเลยไม่กล้าทำอะไรกินนะพี่ FC ทุกคน เขาเลยกลัวป่าไม้ด้วยกลัวอะไรสักอย่างบอกผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
แต่ที่มันอื้อหือหาทางยากจริงนะพี่
ใช่
ที่เราจะเข้ามาได้
แล้วพวกเจ้าได้ไปหาน้องข้าหรือเปล่า
ยังไม่ได้ไปหาเลยครับ
น้องน้องมันคือใครแล้ว
น้อง
นางบัวกับนี่นางทิพย์
อ๋อ
แล้วบ้านเจ้านู้นบ้านหลังนู้นไม่มีคนอยู่เหรอครับ
เขาไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรอก
อืมเขาไป
เขามักจะเข้าไปในเมืองไปทำงาน
อืม อืม และที่ตรงนี้กับเมืองนี่ไกลไหมครับ น่าจะไกลนะเพราะผม
ไกลจ้ะ
เพราะผมกว่าจะเข้ามาถึงตรงนี้ก็ไกลมากเลย ผมต้องขึ้นเขาลงห้วยมาไกลมาก
ใช่พี่
อืม
ก็เหนื่อยนะ
ตั้งแต่พวกข้ามาอยู่นี่พวกข้าไม่เคยเข้าเมืองเลยจ้ะ
อืมก็อยากเข้าเมืองไหมอยากเข้าไปในหมู่บ้านผมไหมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะพาเข้าไป
ก็ได้จ้ะ
อืม FC ทุกคนนะก็เหมือนว่าหญิงสาวเขายังไม่เคยเข้าในหมู่บ้านผมถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมอาจจะชวนเข้าไปในหมู่บ้านผมนะแต่ต้องขออนุญาตพ่อเขาก่อนนะเพราะถ้าเราจะไปไหนมาไหนต้องขออนุญาตพ่อเขาเราอยากจะให้เขาเปิดหูเปิดตาดูในหมู่บ้านผู้โป่งเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็พวกเจ้าเลี้ยงหมูด้วยเหรอ
ใช่จ้ะ นี่หมู
อืม
เราไปเห็นมาจากป่าจ้ะที่พวกเราไปเก็บผักค่ะ
อืมก็ตรงนี้ก็บรรยากาศก็ดีนะพี่ FC นะก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงเกือบจะห้าโมงแล้ว
ก็คือก็รู้สึกตื่นเต้นนะพูดอะไรไม่ออก
พวกเจ้ากินเลยมีน้ำด้วย รู้จักน้ำไหมครับ เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้ครับ
น้ำเย็นอะเขาตื่นเต้นเลยนะ
นี่รู้พวกเจ้าเคยกินไหม
น้ำเย็นมากเลยจ้ะ
เคยกินไหม
พวกข้าไม่เคยกินดอกข้ากินแต่น้ำที่มาจากหินดิน
นี่นะ อ๋อ พี่ผมจะลอง
ก็เป็นน้ำห้วยนะเขาเรียกว่าน้ำห้วย
จะให้เขากินดูนะว่าน้ำเย็นเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเคยกินหรือเปล่ากินเลยครับขนมกินเลย ไม่ต้องเกรงใจครับพวกผมซื้อมาฝากถ้าโอกาสหน้าเดี๋ยวพวกผมมาเดี๋ยวพวกผมจะซื้อของมาฝากเยอะกว่านี้อีกครับ นี่ครับ
นี่นะ
อืมน้ำเย็นมากเลยจ้ะ
ใช่ครับ
เขาเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
ใช่เป็นพี่น้องกัน
อืม
แล้วแม่เจ้าเป็นยังไงบ้าง แม่ไม่อยู่แล้วเหรอ
ตั้งแต่พวกข้าหนีมาจากสงครามพวกข้าก็ไม่ได้เจอท่านแม่อีกเลย
อืม แล้วมีพี่น้องกันสองสี่คน มีพี่ใครเป็นพี่คนโตครับ
ข้าเป็นพี่คนโต
อืมแล้ว
ข้าเป็นพี่คนรอง
และน้องสาวสองคน
ใช่
อีกใช่จ้ะ
อืม ก็ทั้งหมดเป็นสี่คนนะพี่สี่คนนะก็เหมือนกับว่าตอนเนี้ย น้องเขาเนี่ยเหมือน
ผมยังไม่รู้เลยคนไหนคืออะไรผมลืมไปหมดแล้วอะ
ก็เหมือนกับว่าน้องสองคนของเขาเนี่ยเหมือนกับจะอยู่กับพ่อแต่พี่กับเขาสองคนเนี่ยเหมือนกับจะอยู่ในบ้านหลังนี้ แต่เขาก็อยู่ไม่ห่างไกลกันนะพี่ซีนะเพราะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะให้พี่ทั้งสองคนเนี่ยพี่สาวเขาเนี่ยเดี๋ยวจะให้พาไปหาน้องสาวเขาสองคนนะพอตอนนี้เวลาก็ไม่ทันแล้วนะพี่ซีทุกคนเดี๋ยววันหลังถ้าผมมาเนี่ยผมอาจจะพามานะให้เขาพาไปหาท่านพ่อเขาเพราะเราไปเมื่อวานนี้ไม่เจอท่านพ่อเขานะครับ
อีก
ซึ่ง
อีกสองสามวันนี้น้องพวกข้าก็ไม่อยู่ต้องไปรักษาตัวกับอะไรนะ
กับท่านฤาษีหญิงเพชรเป็นคนพาไป
กับหญิงเพชรจ้ะ
อืม
อ๋อรู้จักกับยิงเพชรด้วยเหรอ
รู้จักสิ
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยพี่
อืมท่านหญิงเพชรเคยมาหาไหม
ไม่เคยมาหาพวกข้า แต่น่าจะเคยหาน้องของพวกข้า เพราะว่าเขา
เคยเคยเคยครับ เคยไปครับ
อืม
เคยจ้ะ
ใช่ครับใช่เคยไป
ซึ่งตอนนี้เวลาก็ประมาณสี่โมงครึ่งแล้วนะพี่ FC คน เดี๋ยวเราทั้งสองคนเนี่ย ต้องเดินทางอีกยาวไกลมาก เพราะตอนเนี้ยดีที่เราเอาไฟฉายติดตัวมานะพี่ FC ทุกคนถ้าไม่ใช่นะ เราคงจะต้องได้นอนกับหญิงสาวสองคนนี้แน่ แต่ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวผมไว้โอกาสหน้าดีกว่าผมจะมาทำกับข้าวให้หญิงสาวสองคนนี้กินดีกว่าทำเอาเนื้อหมูเนื้อหมูมาจากในเมืองมาให้เขากินดีกว่านะพี่ FC นะก็วันเนี้ยผมกับน้องหลงเนี่ย ต้องขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะพี่พี่ FC ทุกคนเพราะตอนเนี้ยมันเริ่มเย็นแล้วเพราะเราต้องเดินทางอีกยาวไกลต้องผ่านภูเขาแล้วก็กว่าจะถึงบ้านเราอีกยาวไกลมากเลยนะพี่ FC ทุกคน ก็ยิงสาวสองคนครับ ผมกับน้องหลงเนี่ยจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ถ้าโอกาสหน้ามาเดี๋ยว
จ้ะ
ถ้าโอกาสหน้าเดี๋ยวพวกผมจะซื้อของมาฝากให้หญิงสาวสองคนนี้อีกเยอะนะเพราะตอนนี้มันเริ่มเย็นแล้ว
พวกข้าสองคนก็ต้องรีบกลับเข้า
หญิงสาวครับเดี๋ยวผมทั้งสองคนขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับเพราะตอนนี้มันเริ่มเย็นแล้วครับ
ก็พี่ FC ทุกคนนะวันนี้ผมก็
น้องลงไป
จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม
เดินทางปลอดภัยจ้ะ
ครับผม
ให้พวกข้าไปส่งไหม
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวพวกผมขอเดินทางกลับก่อน
งั้นพวกข้าก็ต้องเข้าห้องแล้วล่ะข้าอยู่ไปกินได้
อืม
จะมีสัตว์ป่ามาทำร้ายพวกข้า
อ่ะเดี๋ยว
รีบเข้าห้องกันเถอะ
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมผมค่อยมาเที่ยวหาใหม่นะครับ
จะมาทำกับข้าวให้ทานกันด้วยนะครับ
ครับผมเอาละครับพี่ทุกคน เดี๋ยวผมกับน้องลงเนี่ยจะขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะ
ก็พี่ๆนะ วันนี้เนี่ยพวกผมกับพี่เชนนะก็ได้มาหาหญิงสาว
เพราะตอนนี้มันเริ่มเย็น
สำเร็จแล้วนะ
เย็นมากแล้วนะพี่ทุกคน
ผมเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นนะพูดอะไรไม่ออกอะ
แล้วเดี๋ยวเขาไปดูหมู หมูที่เขาเจอนะครับนี่ครับ
ทุกคน ก็รู้สึกดีใจนะ
ตัวใหญ่มากเลย
ก็คุ้มอะที่เดินทางมาเหนื่อยนะ ก็เอางี้เป็นการไม่เสียเวลาผมก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะ
เริ่มเย็นแล้วนะเพราะเราเดินทางอีกยาวไกล
ก็เราก็ต้องเดินทางเจอภูเขาลงนั้นไหมทุกคนนู่นครับ
นะพี่
เราต้องเดินข้ามกลับไปอีกนะดีนะวันนี้เราถือไฟฉายกันมาด้วย
แล้วเนี่ยไปทำนี่ดีกว่านี่นะครับผมเตรียมมาเอาลงตู้รองเท้าผ้าใบมาด้วยพร้อมเลยนะครับเพราะเราก็ต้องป้องกันตัวแล้วก็เราก็
สวยมากทุกคนบรรยากาศตอนเย็นครับ
แต่ว่าก็เริ่มจะตกดินแล้วนะครับพี่ทุกคน
ก็เอาอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ ใครเข้ามาแล้วก็ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพวกผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะ ให้ได้ทำคลิปต่อๆไปนะพี่ FC ก็จากวันนี้นะ ขอตัวลาพี่ FC ทุกคนไปก่อนนะ ให้ดูบรรยากาศสวยๆสักหน่อยนะ
เอาละครับพี่สิบคนก็ยังไงก็เข้ามาแล้วก็ยิน
บ๊ายบาย